ที่นี่ The Glasshouse Cafe ถนนนครอินทร์ อยู่ใกล้วงเวียนพระรามห้านะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ยกเว้นวันอังคารค่ะ ด้านหน้ามีที่จอดรถค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศในร้านค่อนข้างโล่งสบาย มีทั้ง indoor และ outdoor นะคะ สามารถพาน้องหมามาได้นะคะ เมนูมีทั้งคาวและหวานเลยค่ะ
อร่อย